คลิปละ10 นาที
ต้องทำความเคารพใช่ไหม
แลกเงินมาแล้วนะคะตอนนี้
ตอนนี้ธิดาลาวไม่ได้ไปไหนแล้วครับ สงสัยน้องธิดาสิจะอยู่จุดนี้แหละคือสิว่าได้ไปใส่ดอกมื้อนี้
คำก่อน
คือสิคำก่อนอยู่
เอานอนไป
เป็นตะลำรวยบ่เดี๋ยว
โอ้ผู้ใดล่ะ
เอาแล้วร่ำรวยแล้ว
เอาถูกหวยแล้วถูกหวยแล้ว
ความรักนี่ข้ามเลยได้ไหม
ถามเพิ่นบ่ล่ะว่าถือน้อยถือหลายนั่น
ขอให้ถูกหวยแล้ว
ถือทีละ10 บาทเด้มันสิถือทีละ ใบแล้วมันสิ
ใครถูกหวยเด้อใครถูกหวยแล้ว
อุ้ย
มุ่งมั่นตั้งใจ
ความสุขมา
ความสุขแล้วสุขแล้วที่เป็นความสุขเมื่อกี้อะ
ถูกแล้ว
มันเด้งออก
ไม่เข้าเลย
เอา
ความสุขแล้วรับเลย
ความสุขมีนิดเดียวไง
บาทแล้วที่ดาเลย
เอ้าไม่ใช่
อุ้ยเต้นว่ะ
โอ้ยเป็นเหรอ
อ้าว
ไปเรื่องความรัก
ธิดามื้อนี้คือสิคำอยู่นี่แหละครับบ่ได้ไปจุดอื่นดอก
แม่ โอ้ยร่ำรวยครั้งที่สอง
ครบทุกอย่างครับ
มีความสุขครั้งที่
คือสิมืดอยู่นี่ละ
ถูกหวยร่ำรวย
ไปแลกมาอีกเป็นกำบาทเนี่ย
เอาผู้ใด
โอ้ยเต้นออกอีกแล้ว
ถูกหวย
บ่เหมือนว่าเลิกล่าธิดาว่า
แล้วก็มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยสองเทื่อ
ไปเอาห
เย้ร่ำรวยบ่เอาเด้อความรักกูเยอะนะมูเด้อ
เอาหน้าที่การงาน
โยนว่าสิได้ครบทุกอันยกเว้น
อุ้ยความรักก็ถืออุ้ยโยนเด็กๆก็บ่ถือความรักนี่
เออไม่ได้ถึงไว้เนาะ
อะไร
เหรียญขอเหรียญ
ป้ายังเต็มกำมือยังเอาอีกนะ
เอาอีกยันยันมันอยาก
ไม่ได้ไปใส่ดอกมัน
นี่ยังเต็มกันอยู่เลยขอ
ความรักค่ะแล้วเรื่อง
อ๋อทำด้วยเพียงคือขออะไรใช่ปะ
หายโรคอะนะเป็นโรค
โอ้ยเลื่อนตำแหน่งได้แล้วหายโลกนี่กูอ่ะเอ๊ะครบทุกแล้ว
ตั้งสมาธิตั้งสติดีๆก่อนจะโยน
ครบทุกอย่างแล้ว
พี่น้องเอ้ยร้านเจ๋งมันนวดนวดเหรียญ
พี่ไอ้โยนอีกก็ได้อะ
ครบทุกอย่าง
ได้ครบแล้ว
ไม่เอาอีกนั่นเพื่อนน้อง
นี่สงสัยรักจะไม่สมหวังหรอกพี่ดาเต้นออก
เนาะ
สองเหรียญแล้ว
เห็นว่านั่นพญาเต่าอยู่ข้างหลังน่ะเห็นปะพญาเต่าอยู่ข้างหลังเลย
เลื่อนตรง หายโรค
หายเป็นหวัดหายเป็นไข้นั่น
ครับหาว่ามัน
ถ้าเป็นไข่บ่เนาะมื้อนี้เนาะ
สองอันเลยสองอันเลยหายเป็นหวัด
เป็นไข่เราธิดาบาทนี่
ถูกหวยอยู่อีกถูกหวย
เอาลองเอาลูกถูกหวย
โอ้ยลงกำเขาก็ถือกว่า
โอ้ยย้อนนั้นมีบาทนี่ไหม
เข้าแล้วเข้าแล้ว
นั่นน่ะ
เหยียบตรงนี้เลยบ่ค่ะ
โยนเป็นกรรมเนาะ
น่ะ
เข้าสักเหรียญสิ
ด่าเรา
ถูกหวย
เป็นไงห้าเหรียญเลยพี่ถือหลายบาทอยู่หรอก
โยนเหรียญ
ธิดา
นิ่งๆลูก
เคยย่นหลุมบ่
อุ้ย
เคยย่นหลุมบ่เหรียญย่นหลุมบ่เงินเหรียญบาทนะเขาใส่กันทีละ3-4เหรียญแล้วก็โยน
อ่า
โยนไปทีเดียวมันสิไปน้ำกันคันโยนเหรียญเดียวมันเบามันกาบ่ถือ
เอาโยนลงไป ดวง
โอ้ย
ลูกชายกินตัวหนู
ของโยนแห้งเนาะ
เลยค่ะ
แม่นๆนะดี
บ่ได้อีกแล้วเหนื่อยลงไปจับเอาให้หนูอีกเนี่ย
เอาละ
โอ้ยพอแล้ว
ไปหมองอื่นมาสิบ่เห็นเยอะความงามมันหลากหลายได้สิบอก
ไปเถอะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปถ่ายรูปไปร่วมกันถ่ายรูปน้ำพระพุทธไทยราชา
มันแข็งคักแข็ง
ลองเพลงถวายหลวงปู่ก่อนเนี่ย บ่ต้องเอาจบก็ได้เด้อครับมันกินลิขสิทธิ์อ่ะ
เอาไปหน่อย
จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่ คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกำสวง ไป
จะไม่ได้ดูความงามของลานข้างบนนะลูกข้างบนสวยงามมากเลย
พาหนูไปดูหน่อยสิ
ก็ไปเร็วๆมันจะข้ามก่อนไอ้ก่อนจะพากันมาทำเท่
มันไม่ไปก็ได้ค่ะตามลงเลย
ลูกสุดเร็ว เจ้าปลาปะถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปนะถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปให้ธิดาด้วย
แต่ไม่ต้องพูดนะ ไป
หนึ่งสอง
ได้จะหมุนแม่กะละเกะ
อ๋อ
อันนี้เป็นพระนอนเห็นไหม
เอาละวันนี้ที่ไอ้จะ